สวัสดีค่ะพบกับช่องพิรุณรัตน์ Channel นะคะ นะคะ วันนี้เรามารับงานอยู่แถวถนน
นี่
ราชดำเนินนอก
โอ้โห โอ้โห อ๋อต้องเลยไปอีกนี่หว่า เลยไปอีก เลยไอ้ตรงประชาธิปไตยไปอีก
อืม
เดี๋ยว
เราต้องไปทางไหนอ่ะ
เราต้องซ้ายไง ไม่เคยจำมาตรงนี้
นะคะ
แล้วก็เข้าไหนนะเข้านี่ เข้านี่
ไปยามค่ำคืนสวยมากวัดปรินายกวรมหาวิหารนะคะ
ผ่านกระทรวงแล้ว
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ
ไม่ได้เข้าไปในนู้นให้ว่ะ
ชีวิตอย่าได้ทุกข์มากทุกคนก็ต้องหาทางออกเนาะ นะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ทุกคน
นี่กระทรวงอยู่นี่
ในความลำบากลำบนมันก็คงจะมีอะไรที่แสนดีอยู่บ้างนะคะ ยังไงพิรุณรัก Channel ก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย